เด็กๆสงสัยไหมคะว่าโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์มีความสัมพันธ์กันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้คุณครูก็ได้เตรียมวิดีโอความรู้มาให้เด็กๆได้ชมกันเลย เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเรียนเรื่องดาวเคราะห์ในระบบสุริยะไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์กันนะคะ เพื่อนๆเคยสังเกตบนท้องฟ้าไหมคะ ในเวลากลางวันเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์ และในเวลากลางคืนเราจะมองเห็นดวงจันทร์ แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าดาวทั้งสามดวงนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าสงสัยเราไปถามพี่ยูเรนัสกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องสงสัยอีกแล้วใช่ไหมครับ เรื่องที่น้องๆสงสัยวันนี้พี่มีคำตอบให้ครับ ว่าดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์มีความสัมพันธ์กันอย่างไร น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่า โลกเป็นดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์ และโลกเองก็มีดวงจันทร์ที่เป็นบริวาร และโลกของเราก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ ส่วนดวงจันทร์ก็โคจรรอบโลกของเราทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติมากมายที่โลกของเรานั่นเองครับ
ดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์นั้นมีความสัมพันธ์กันในด้านที่เป็นดาวบริวารแล้ว เรามาทำความรู้จักกับดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์เพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเลือกดาวที่ต้องการทราบข้อมูลได้เลยค่ะลักษณะของดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และมีดาวเคราะห์เป็นบริวารทั้งหมด แปด ดวง แสงและความร้อนของดวงอาทิตย์จะส่องสว่างไปยังดาวบริวาร เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ด้วยตาเปล่า ในเวลาเช้าตรู่และเวลาใกล้ค่ำ เพราะว่าทั้งสองเวลานี้ แสงของดวงอาทิตย์จะเป็นแสงอ่อนๆ ไม่เป็นอันตรายต่อสายตาความสำคัญของดวงอาทิตย์ที่มีต่อโลก ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่าง ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ดวงอาทิตย์ให้ความร้อนแก่โลก ทำให้อากาศที่อยู่รอบตัวเราไม่หนาวเย็นจนเกินไป นอกจากนี้ ดวงอาทิตย์ยังก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมากมายบนโลก เช่นรุ้งกินน้ำ สุริยุปราคาเป็นต้นค่ะ เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์จึงทำให้เกิดเวลากลางคืนและกลางวัน เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นที่ทิศตะวันออกทำให้มนุษย์ตั้งทิศต่างๆตามดวงอาทิตย์ขึ้นและตก เช่น ทิศตะวันออกคือทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ทิศตะวันตกคือทิศที่ดวงอาทิตย์ตกในตอนเย็น ทิศเหนือคือทิศที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศใต้คือทิศที่อยู่ทางด้านขวามือเมื่อเรายืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ดังนั้นดวงอาทิตย์จึงมีความสำคัญต่อโลกของเรามากเพราะเป็นแหล่งที่ให้พลังงานความร้อนและแสงสว่างแก่โลก ลักษณะของโลก เป็นดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์ลำดับที่สาม ด้วยความที่โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไม่มากนักและไม่อยู่ใกล้จนเกินไป ทำให้โลกมีอุณหภูมิที่พอเหมาะแก่การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ มีอากาศให้สิ่งมีชีวิตหายใจ มีที่อยู่อาศัย มีอาหาร ให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตได้ ถ้าโลกถูกทำลายหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีอุกกาบาตมาชนอาจจะทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงและสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอาจตายได้ เหมือนเมื่อหลายร้อยล้านปีมาแล้วที่มีอุกกาบาตมาชนโลกและทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เป็นต้นค่ะ ลักษณะของดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์หนึ่งดวงบนท้องฟ้าที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน พื้นผิวของดวงจันทร์มีสภาพภูมิประเทศแตกต่างกันสองแบบ คือด้านหนึ่งมืดและด้านหนึ่งสว่าง บริเวณที่มืดนั้นเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาต นอกจากนี้ดวงจันทร์ยังเป็นดาวบริวารของโลกเพราะว่าอยู่ใกล้โลกมากและโลกมีขนาดใหญ่กว่าและมีแรงดึงดูดมากกว่า ดวงจันทร์จึงได้รับแรงดึงดูดของโลกให้โคจรรอบโลกเหมือนที่โลกมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์และมีแรงดึงดูดน้อยกว่าจึงทำให้โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ชมวิดีโอแล้วได้ความรู้กันหรือเปล่าเอ่ย และในส่วนนี้คุณครูก็จะสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์โดยมีดาวเคราะห์เป็นบริวารทั้งหลาย ส่วนความสำคัญของดวงอาทิตย์ที่มีต่อโลกนั้น ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเราได้ค่ะ โลกเป็นดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์ โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ มีอากาศให้หายใจ มีอาหารให้สิ่งมีชีวิตดำรงอาศัยอยู่ได้ค่ะ ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งบนท้องฟ้าที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ความสำคัญของดวงจันทร์ที่มีต่อโลกนั้นมีอยู่หลายอย่างเลยทีเดียว ในเวลากลางคืนเราจะมองเห็นดวงจันทร์ส่องสว่างสวยงาม และดวงจันทร์ยังทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆบนโลกได้ด้วย เช่น น้ำขึ้น น้ำลง และจันทรุปราคานั่นเองค่ะ และในส่วนนี้คุณครูก็ได้เตรียมใบงานแสนสวยให้เด็กๆทุกคนได้ทำเลยค่ะ เราไปดูหน้าตาใบงานกันนะคะ และนี่คือหน้าตาใบงานแสนสวยของเรา ให้เด็กๆลากเส้นจากเลขหนึ่งถึงเลขสิบห้าให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้สวยงาม และในวันเปิดเทอมค่อยนำมาส่งคุณครูนะคะ และในวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ